สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BankSpecter นะครับ สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำคลิปช่วงปีใหม่เนาะ อันนี้เป็นกลางเดือนและกลางเดือนมกรานะครับ ก็คลิปนี้มาแปลกหน่อย <laughs> มาเป็นแบบ อะไรวะ naked เออ หนูจะพูดโอซาคูจะพูดอะไรวะมอเตอร์คอร์สเฉยเลย อันนี้เรามากันกับรถ naked นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นของตำนานเลยนะครับของ Honda นะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นรุ่นอะไรนะครับ แต่หลายๆคนน่ะ ผมบอกก่อนว่า น่าจะเดากันออกอยู่แล้วแหละว่า Honda มันมีรุ่น naked ไม่กี่รุ่นนะครับ และรุ่นในตำนานที่ผมพูดไป มันก็มีไม่กี่รุ่นเองนะ เออ เดี๋ยวไปดูกันว่าคันนี้เป็นรุ่นอะไร แล้วก็มีของแต่งอะไรบ้างนะ เพราะว่าจากที่เพื่อนได้เห็นเนี่ย อะไรวะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ จากที่เพื่อนได้เห็นตรงเนี้ยถังเป็นไง ถังสีโคตรโดนใจนะครับ แล้วก็บริเวณอะไรอ่ะ ต่างๆ ตรงเนี้ยบนแฮนด์นะครับ มันก็ค่อนข้างแปลกตานะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าคันนี้เป็นรถรุ่นอะไรและของแต่งมีอะไรบ้างนะครับ ก็จัดมาให้งามๆเลยนะ หลังปีใหม่นะบอกเลยว่าคันนี้น่าโดนใจใครหลายคนนะครับอ่ะเดี๋ยวไปชมกัน ตัดกลับมานะครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณใต้สะพานเจษฎาบดินทร์นะครับ ก็ที่เพื่อนเห็นอยู่นะครับ คือเจ้า Honda CB สี่ร้อย Super Four นะครับ หลายคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย Super Four มันต้องเป็นตัวล้อแม็กดีอะไรเงี้ย ตัวที่เป็นตัวตำนานเนาะอย่างที่ผมเคยบอกไว้ แต่บอกก่อนว่าตัวนี้คือ Super Four สี่ร้อยจริงๆนะ มันคือ Super Four สี่ร้อย ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ แล้วก็ผมไม่แน่ใจอ่ะ มันน่าจะเป็นญาติตัวกับไอตัวโชกุนอ่ะ เออถ้าเป็น ซี บี สี่ร้อย หรือ ซี บี หนึ่งพันสามร้อย ป่ะผมจำไม่ได้แล้ว มันจะมีตัวหนึ่งเรียกว่าตัวโชกุนอ่ะ ไอตัวนี้น่าจะเป็นเครือเครือเดียวกันนะ ผมไม่มั่นใจ เพราะว่าแต่ละส่วนที่เพื่อนเห็นเนี่ย มันเกือบเดิมทั้งคันนะ มันมีของแต่งบางอย่างที่เพิ่มเข้ามานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปไล่ในส่วนของตัวรถก่อนแล้วกันนะเนี่ยผมจะให้เพื่อนๆดูชัดๆนะครับ บอกก่อนว่าครั้งแรกที่ผมเห็นครั้งแรกนะครับผมก็นึกว่ามันเป็นแบบ Super Four สี่ร้อยเออก็คือตัวที่ผมคิดนั่นแหละตัวที่เพื่อนหลายๆคนเนี่ยคิดเนี่ยตัวล้อแม็กเนี่ย แล้วก็เอามาเปลี่ยนล้อแม็กหรือเปล่าเอามาใส่นู่นใส่นี่อะไรเงี้ยให้มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมีกระเป๋าข้างที่เป็นเอกลักษณ์เพราะว่า Super Four ถ้าเป็น Super Four ซี บี สี่ร้อยที่หลายๆคนรู้จักกันนะ มันจะเป็นกระเป๋าข้างแบบเหลี่ยมๆหน่อยแต่อันนี้มันจะมีความมนนะครับ แต่ที่ผมหาข้อมูลมาแบบเต็มๆเลย มันคือรถเดิมเว้ยเพื่อนๆมันคือแทบจะเป็นรถเดิมแล้วอะ เนี่ย อันนี้ให้ดูรอบๆนะผมว่าจะถือกล้องแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ใช้ iPhone ถ่ายแทนเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับเริ่มจากแผงคอก่อนแล้วกันเนาะ แฮนด์เนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นแฮนด์เดิมนะครับ แล้วก็มีตัววัดโวลต์แบบตัวตุ๊กตาแฮนด์แบบฝังนะแบบฝังแบบเนี้ยฝังตัวเจ้าวัดโวลต์เข้าไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของไมค์เนี่ยผมไม่มั่นใจเออผมบอกก่อนผมไม่มั่นใจมากๆว่ามันคือไมค์เดิมหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเป็นไมค์ Super Four สี่ร้อยที่หลายๆคนเคยเห็นกันเนี่ย มันจะคล้ายๆกันใช่ไหมแต่จริงๆนะครับมันจะมีความแตกต่างพวกวัดอุณหภูมิหรือมีจอดิจิตอลตรงนี้อะไรเนี่ยผมอันนี้ผมไม่ค่อยเก่งนะผมไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่าที่แปลกคืออะไรรู้ไหมที่แปลกนี่คือ บริเวณรอบๆนะครับ เป็น เป็นไมล์แล้วก็เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับจะเป็นตัวอักษรสีเทาอยู่ข้างในนะครับอันนี้คือกิโลเมตรต่อชั่วโมงข้างนอกเนี่ยคือไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งอันนี้ผมบอกก่อนว่าไม่มั่นใจจริงๆว่าเป็นของเดิมติดรถหรือเปล่านะครับ แล้วก็ในส่วนของมือคลัตช์ มือคลัตช์เป็น ซี อาร์ จี นะครับเป็น ซี อาร์ จี แล้วผมก็มั่นใจด้วยว่าน่าจะเป็นของแท้นะเพราะว่าเท่าที่ผมสังเกตหลายๆและอะไรหลายๆชิ้นของคันนี้มันเป็นของแท้หมดเลยเออ แล้วก็อันนี้กระจก กระจกของ Rizoma นะครับ นี่อันนี้เป็น Rizoma นะครับแล้วก็มาไล่ดูฝั่งเบรกนะครับฝั่งฝั่งขวา ฝั่งขวาก็จะมี ปั๊ม Brembo ปั๊ม Brembo ก้านเหรียญนี่อันนี้ก้านเหรียญนะที่เขาเรียกกันที่เขาเรียกกันก้านเหรียญแล้วก็ในส่วนของ อะไรวะไอตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะข้องอใช่ไหมข้องอเออข้องอข้องอสายสายอะไรวะสายคันเร่งเออสายคันเร่งและสายดึงกลับนะครับ สายเนี่ย น่าจะระฆังทองแน่ๆนะเพราะผมเห็นข้างในตัวเนี้ย น่าจะเป็นตัวระฆังทองนะครับ แล้วก็ในส่วนของปุ่มสตาร์ทนะครับปุ่มสตาร์ทก็จะเป็นแบบ เป็นแบบกดลงเนี้ย ก่อนอะไรวะเออแบบนี้อึ๊บ แล้วก็กดสตาร์ทได้เลยนะครับ แล้วก็มีปลอกแฮนด์ปลอกแฮนด์แบบ แต่งตามสไตล์รถเลยอ่ะเนี่ยโคตรเฟี้ยวผมบอกก่อนนั่นเฟี้ยวมาก แล้วก็คันนี้นะครับ ไม่รู้นะ ผมไม่รู้มันเป็นความบังเอิญหรือว่าเขาตั้งใจนะ เห็นไหม เบรกนะครับมีการย้ายมาอยู่ข้างหน้าซึ่งตามที่เราเห็นเคยเห็นทั่วๆไปเนี่ยเบรกมันจะต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่เนี้ย เขาย้ายมาอยู่ด้านหน้าตามความเข้าใจนะเขา อารมณ์เหมือนกับแผงคออ่ะแต่จริงๆแผงคออยู่เหมือนเดิมนะครับเนี่ย แผงคออยู่เหมือนเดิมตาโลโก้ Honda อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีทับทิม นี่ทับทิมนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวไฟหน้า ซึ่งบอกก่อนว่ามองมุมเนี้ย มองมุมข้างหน้าอย่างเงี้ย ผมนึกถึง Clubman คันเก่าผมมากเลย เหมือน Clubman มาก แล้ว Clubman เนี่ยมันเป็นล้อรางน้ำแบบนี้เลย เหมือนกันเลย อ่ะ แล้วก็มาต่อตรงนี้เนาะ ไอ้ตรงเนี้ยเขาน่าจะมีการกลับโช้คนะ เพราะว่าตัว ยึดประกับประกับเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เห็นไหม ซึ่งตามหลักการออกแบบเนี่ย เขาจะให้ตัวดึงเนี่ย ตัวดึงตัวนี้ไปอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เพื่อดึงฝั่งซ้าย เวลาเราทำรถอยู่ข้างหน้ารถอย่างเงี้ย เราได้ใช้มือขวาดึงเอานะครับ แต่เนี้ยเขาน่ามีการกลับด้านนะครับ อ๋อ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ ผมบอกไว้ว่าผมรู้ได้ไงว่าคันนี้มันไม่ใช่ ซี บี สี่ร้อย ที่ <laughs> ผมรู้จักหรือเพื่อนๆรู้จักเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม ผมไปไล่ดูจานดิสอ่ะมันเหมือนกันเลยอ่ะจานดิสมันมันเป็นคือถ้าเป็นตัวตัว Super Four ที่เรารู้จักกัน หรือเทคหนึ่งเทคสองเทคสามเนี่ย มันไม่มีจานดิสทรงนี้ครับ จานดิสทรงเนี้ย ผมว่ามันคล้ายๆตัวคีย์การ์ดเออคล้ายๆตัวคีย์การ์ดแต่ว่า เออแต่มองไงมันก็ไม่ใช่อ่ะเออจานจานดิสเนี่ยมันแปลกตาสำหรับผมมากนะครับ แล้วเพื่อนดูล้อรางน้ำนะครับ ดี ไอ ดี แท้ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งล้อเนี่ยมันคล้ายๆกับของ Clubman สี่ร้อย ตัว จี บี นะครับ แต่ว่าคันนี้มันเป็นล้อสิบเจ็ดไงถ้า Clubman จะเป็นล้อสิบแปดหน้าหลังนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นตัวส่วนของด้านหน้านะครับ แล้วก็มีบังโคลนชุบโครเมียมมานะครับ ซึ่งบอกว่าสวยมาก แล้วก็ไล่มา มีตัวนี้ด้วยนะ ตัวกาดข้างนะครับ กาดข้างสแตนเลสแล้วก็ใส่ด้วยน็อตแต่งนะครับ และเครื่องยนต์เออเครื่องยนต์เนี่ยเป็นอีกเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่สามารถแยกได้ระหว่างตัว ผมจะบอกว่าไงผมบอกถ้าผมผมแทนตัวนี้ว่าตัวนี้มันเป็นตัววินเทจแล้วกัน เป็นตัวแบบคลาสสิกอะแต่ถ้าเป็น ซี บี สี่ร้อย ที่หลายๆคนเคยเห็นหรือเข้าใจกันอะอันนั้นอะคือตัว Naked Naked Sport เออแต่เนี้ยมันเป็นแบบตัวคลาสสิกแล้วกันนะ ที่ผมแยกออกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า ตัวฝาครอบตัวนี้ครับ ตัวเนี้ยมันจะไม่เหมือน Super Four ทั่วไป มันจะเป็นเหมือนเป็นเฉพาะรุ่นนะเออเป็นเฉพาะรุ่นนะครับ แล้วก็มาที่คาบูคาบูก็เป็นคาบูเดิมนะครับ มีการค้ำค้ำตัวนี้ไว้ด้วย เพราะว่า ไม่งั้นถ้าไม่ค้ำนะคาบูมันจะส่าย มันจะสั่นอย่างนี้มันจะสั่นนะเพราะว่าเขามีการใส่ตัวเจ้ากองกองเปลือยไว้นะครับ เออ มันก็เลยต้องมีค้ำคาบูอย่างนี้ไม่ไม่งั้นคาบูมันจะเขย่าเขย่าอย่างนี้เลย แล้วก็อีกจุดหนึ่งของแต่งจุดหนึ่งนะครับนี่ก็คือ สายคอยหัวเทียนแต่ง มีสายคอยหัวเทียนแต่งไม่พอนะครับ นี่ มีคอยแต่งอยู่ด้านในด้วยเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะ อันนี้ให้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ซึ่งบอกก่อนว่าคอยแต่งอันนี้ผมโคตรอยากได้มาใส่ วี เอฟ อาร์ ผมโคตรๆอ่ะเออแล้วก็ถังนะครับ ถังก็เป็นสี ผมไม่รู้เขาเรียกว่าสีอะไรอ่ะ สีแมงทับเหรอ ไม่รู้ เออ อันนี้เป็นถัง เป็นถัง เออ มันเป็นถังเหมือนตัว จี บี สองร้อยห้าสิบ เพื่อนๆลองไปหาดูนะ Clubman สองร้อยห้าสิบเนี่ย ถังมัน shape คล้ายๆกันนะครับ มีการหลบเข่าตรงนี้ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับตัว Super Four ที่เป็น Naked Sport Bike นะครับ มันจะไม่เหมือนกัน แล้วก็มาที่เกียร์โยง เกียร์โยงของโค โคตรเท่ แล้วก็ ปั๊มกระทุ้งหลังนะครับ เป็น Brembo อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น Brembo ของ เอส พัน หรือเปล่า เออ ใครทราบนะ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ เพราะผมก็ไม่ค่อยเก่งพวกเรื่องของแต่งไง แล้วก็ปั๊มหลัง ไม่ใช่ <laughs> ปั๊มหลังอะไรวะ โช้คหลัง เออ โช้คหลัง โช้คหลังเป็น Öhlins นะครับ เป็น Öhlins ที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าเดิมหรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่า Honda ถ้าถ้า Honda มันจะเป็นโชว่านะครับ แต่ไอตัว Öhlins เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนมาหรือเปล่านะครับ แล้วก็ที่ไฮไลท์เลยนั่นก็คือ ท่อ full system ไทเทเนียมนะครับ นี่ตั้งแต่คอหน้าเลยนะครับ คอท่อลากยาวมาเรื่อย เป็นไทเทเนียมทั้งเส้นนะครับ แล้วก็มาจบที่ปลายท่อ ผมไม่มั่นใจว่าปลายท่อเนี่ยของอะไรนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ย มีเขียนไว้นะครับโมริวากิ ซึ่งมันตรงรุ่น Honda อยู่แล้วไง ผมก็ไม่แน่ใจว่าปลายเนี้ย หรือทั้งเส้นนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ เป็นของโมริวากิหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยสันทัดเรื่องของแต่งพวกนี้เท่าไหร่ แล้วก็เบาะ เบาะเป็นเบาะ เบาะหน้าทำใหม่นะครับ เบาะทำใหม่ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาหลังนะครับ นี่แล้วก็ <laughs> ไฟท้ายโคตรเท่ ไฟท้ายเป็นสัญลักษณ์นะครับ เป็นสัญลักษณ์ F นะ ซึ่งหลายคนน่าจะรู้นะครับแปลว่าอะไรนะครับ โอ้โห ขี่ตามหลังเหมือนโดนด่า เหมือนโดนด่าเลยอะเออ อ่ะ แล้วก็มาในส่วนที่ผมค้างไว้นะครับ เรื่องคอยล์เทียนแต่ง เดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่ครับ ตัวนี้ มันจะมีตัวยึดกุญแจไว้เปิดกระเป๋าข้างนะครับ อ๋อ ก่อนเปิดกระเป๋าข้างนะครับ นี่ มีล็อกหมวกด้วย ซึ่งตอนผมเคยใช้ Clubman สี่ร้อยแล้ว มันก็มีตัวล็อกหมวกนะ เหมือนกันเลย แต่ Clubman มันจะคล้องข้างล่างครับ ตัวนี้คล้องข้างๆ นี่มาดูที่กระเป๋านะครับ ปึ๊บ อ่ะ อันนี้ก็แกะได้เลยนะครับ ปึ๊บ นี่ โห โคตรอยากได้เลยคอยแต่งอันเนี้ย นี่นะครับ แล้วข้างในเนี่ยเขาตีเป็นกล่องปีเนียมไว้ด้วยเห็นไหม เป็นรังแบตนะครับ ซึ่งเขาตีเป็นปีเนียมไว้นะครับ แล้วก็เอามาทำเป็นอะแดปอะแดปยึด คอยหัวเทียนนะครับ ซ้ายขวานะ อันนี้เป็นของ อันนี้เป็นคู่รู้สึก เดี๋ยวผมนับกันนะ อันนี้คู่ อ๋อ อันนี้ อันนี้ไป อันนี้ไปหนึ่งกับสี่นะครับ ข้าง ข้างขวาจะไปสองกับสามนะครับ ซึ่งบอกก่อนโคตรเท่ นี่ แล้วก็มีนี่ด้วยนะ ถังดักไอซ่อนไว้นี้นะครับ ซึ่งบอกก่อนว่าคันนี้เก็บงานโคตรละเอียดละเอียดมากนะครับ เนี่ยดูดิ อันนี้คือรถจอดนะ จอดเขาบอกว่าจอดผมไม่แน่ใจว่าจอดกี่เดือนนะครับ จอดร่วมจะเป็นหลักเดือนน่ะ แล้วเขาก็เอามาให้ผมทำให้สตาร์ทติดใช้ได้งานได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ ใช้งานได้ปกติแต่ว่า ผมลืมนึกไปว่าเขามีการเปลือยกรองนะครับ ซึ่งเปลือยการเปลือยกรองเนี่ยจะต้องจูนน้ำมันใหม่นะครับ ซึ่งต้องเซ็ต คือต้องเซ็ตคาบูใหม่นั่นแหละ แต่ว่าอันนี้ผมเซ็ตเป็น standard โรงงานให้เขา มันเลยกลายเป็นว่ารถเนี่ยมันรอบมาช้านะ มันเหมือน น้ำมันมันบางนะครับในรอบสูงนะครับ ซึ่งนี้เดี๋ยวก็เอาไปแก้ไขกันอีกที แล้วก็ก่อนที่จะไปในจุดต่อไปนะครับ ผมลืมพูดไปว่า กองที่เพื่อนเห็นอยู่สี่ตัวนี้ครับ บอกก่อนว่ากรอง เค แอนด์ เอ็น ครับสี่ลูกเลย เออซึ่งลูกหนึ่งมันผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แต่ว่าราคามันก็ค่อนข้างสูงนะครับ และนี่ใส่สี่ลูกเลยโห แบบสุดมากคันนี้ผมบอกก่อน แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับนั่นก็คือไฟทับทิมที่ผมพูดไว้ตอนข้างต้นคลิปนะครับ เพื่อนๆเห็นไฟทับทิมเป็นไฟปกติใช่ไหมแต่ดูแต่ดูนะเวลาผมเปิดสวิตช์นะครับ ฮ่อ แม่งโคตรเท่ มีไฟมีไฟในทับทิมนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้ของเดิมหรือของแต่งนะครับ แต่มันเท่มากอะ แล้วเราไปดูไฟเลี้ยวกันนะจึ๊บ เห็นไหมมันกระพริบตามด้วยนะครับกระพริบตามไฟเลี้ยวหลักข้างบนด้วยนะครับเนี่ย โหแบบเท่มากอะ อันนี้อย่าถามผมนะว่ามันคืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าสายที่ต่อไปเนี่ย สายมันไปอยู่แถวๆเนี้ยแล้วก็ไปแล้วก็ไปอุดอยู่ตรงเนี้ย ซึ่งไอ้ปลายสายตรงเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่ามันไปไหนนะครับ ยังไม่ได้ไล่หา ตัวนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเอาไว้ทำอะไรไม่รู้อ่ะเนี่ย oil inlet อ่ะ oil inlet คืออะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ซึ่งจะบอกว่ามันเป็นน้ำมันอัดโช้คหรอก็ไม่ใช่เพราะไม่ไม่ต่ออะไรกับโช้คนะโช้คไม่มีอะไรให้อัดเลยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ดูดิโคตรเนียนนะครับอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอประกอบเจ้ากระเป๋าก่อนเดี๋ยวกระเป๋าเขาเป็นรอยนะครับ แล้วก็ไล่มาในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ เป็นเครื่องยนต์ก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่เครื่องยนต์เนี่ย เจ้าของบอกว่าเขาไปเอาเขาเอาไป overhaul ใหม่นะครับ แล้วก็ มีการปัดเงา อันนี้ผมบอกก่อนนะ ปัดเงานะครับ ไม่ใช่ชุบโครเมียมนะ ซึ่งแบบเออมันตรงมันตรงมันทำให้รถเนี่ย มันดูคลาสสิกมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับกันสะบัดของ ของแมนติสป่ะ ผมไม่แน่ใจ น่าจะของแมนติสหรือเปล่า เออ ใช่ป่ะ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้แมนติสหรืออะไร หรือ เจ เอฟ เจ เอฟ จี Racing เออ ผมไม่รู้นะ อันนี้ผม อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะ อันนี้มันของแต่งผมไม่ ไม่ทราบจริง ตอนนี้ต้องขออภัยเพื่อนด้วยนะ เพราะว่าผมเห็นทรงครั้งแรกเนี่ยผมผมนึกว่าของแมนติสไง แต่ไปดูใกล้ๆนะครับ มันเขียนว่า เจ เอฟ จี Racing นะครับ เนี่ยตัวเนี้ย ซึ่งสวยมากนะครับ นี่อันนี้เป็นปั๊มด้านซ้ายนะครับ อ๋อแล้วผมลืมนึกไปเว้ย นี่ เห็นไหม มันเขียนว่า Brembo อ่ะ เนี่ย ปั๊มมันเขียนว่า Brembo ผมไม่แน่ใจนะว่า มันของเดิมโรงงานหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมเปรียบเทียบภาพให้ดู อ่าแปะเทียบภาพไปเลย ตึบนี่ อ่ะ แต่ตอนที่ผมถ่ายทำอยู่นะผมไม่เห็นรถเดิมนะ ผมไม่รู้ว่ารถเดิมเป็นไงนะ ผมแค่หาข้อมูลมาว่า Super Four สี่ร้อย ซี บี สี่ร้อย เนี่ยมันมีตัวนี้ด้วยเว้ยเออ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ในเครือญาติของตัวโชกุนนะครับ เนาะเออผมก็มั่นใจ แล้วมันมันก็จะมีประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงชัดๆนะกับเจ้าตัวท่อ ซึ่งผมขอเรียกท่อโมริวากิแล้วกันนะ เพราะมันมีสายยึดท่อคำว่าโมริวากินะครับ แล้วเดี๋ยว เรามาฟังเสียงกันว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ มีกุญแจเดี๋ยวผมให้ดูการทำงานของไมค์ก่อนนะ มีกุญแจปุ๊บ นี่เป็นไง ว่าเท่ <laughs> นี่แล้วก็มีตัววัดโวลต์นะครับ วัดโวลต์จะฝังอยู่ในตัวประกับจับตุ๊กตาแฮนด์นะครับ อ่ะแล้วผมก็จะสตาร์ทสตาร์ทแบบไม่เบิ้ลด้วยนะครับ สตาร์ทกดเฉยๆ บอกก่อนว่าคันนี้มีการล้างคาบูล้างคาบูจาก vacuum ใหม่นะครับ แต่อย่างที่บอกไว้มันมันยังไม่สมบูรณ์นะครับเดี๋ยวต้องทำการเซตคาบูใหม่เพื่อนะครับเพื่อให้มันเดินนิ่งกว่านี้ ตอนนี้มันเดินไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ เดินสวิงอยู่ นี่อันนี้เป็นเสียงท่อนะครับ เนี่ยมันจะเดินแบบโว้โว้โว้นะ มันจะมีการเดินสวิงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมไปเบิ้ลนะครับ เห็นไหมมันจะมีการสวิงวู้วู้วู้อยู่อย่างนี้นะครับ มาดับก่อนประมาณนี้นะครับ โคตรเท่ผมบอกก่อนเท่มากเนาะคือแบบ โดนใจอ่ะ เนี่ย สวยมากนะครับ ก็คลิปนี้นะครับใครมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับเจ้าคันนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่ารอคลิปต่อไปนะครับแต่ผมจะไปขี่แล้วก็จะบอก feeling การขับขี่ของเจ้าคันนี้นะครับซึ่งผมก็ขี่มาแล้วครับเมื่อต้นคลิปนะที่ผมให้เพื่อนได้ดูนะครับเมื่อต้นคลิปนะผมก็ขี่มาใช่ไหมแต่นั้นนะแค่ขี่เปิดคลิปนะครับแต่คลิปต่อไปมาดูกันว่า feeling การขี่มันจะเป็นยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันในใหม่คลิปหน้านะส่วนคลิปนี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง BankSpecter กันไว้ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ